สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องธนาคารกสิกรไทยหรือ K-Bank นะครับ ลองมาเจาะลึกกันดูจากข้อมูลที่เรามีทั้งเรื่องปรัชญา โครงสร้างธุรกิจ แล้วก็การปรับตัวต่างๆ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เราจะมาดูกันว่าอะไรที่ทำให้ K-Bank เป็นมากกว่าแค่ธนาคารทั่วๆไปนะครับ
ค่ะ ก็น่าสนใจนะคะ เริ่มจากสิ่งที่คนอาจจะคุ้นๆกันก่อนเลย สโลแกน บริการทุกระดับประทับใจอันนี้
อื้อหือคุ้นหูมากครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็สัญลักษณ์ที่เป็นวงกลมนะคะ จริง ๆ มันไม่ใช่แค่โลโก้สวยๆนะคะ แต่มันสะท้อนแนวคิดเรื่องความสมดุล ความยั่งยืน
อ๋อ ความสมดุลความยั่งยืน
ใช่ค่ะ ซึ่งอันเนี้ยมันก็จะโยงไปถึงค่านิยมหลักของเขาเลยอย่างเรื่องลูกค้าคือหัวใจ แล้วก็ที่เขาพูดไปบ่อยว่าต้องไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
ครับ ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
ค่ะ แนวคิดพวกเนี้ยเหมือนเป็นรากฐานสำคัญของเขาเลย
โห ฟังดูดีมากเลยครับ และปรัชญาเหล่านี้มันสะท้อนออกมาในการทำงานจริงยังไงบ้างครับ โดยเฉพาะในยุคดิจิทัลที่ K Plus นี่ดังมาก เป็นแอปอันดับหนึ่งเลย
อืม ใช่ค่ะ เรื่อง K plus นี่การเป็นผู้นำได้คงไม่ใช่แค่ว่าปรับตัวเร็วอย่างเดียวนะคะแต่มันน่าจะมาจากการผสมหลาย
ครับ
ๆ อย่างเลย ทั้งเรื่องความเข้าใจลูกค้าจริง ๆ ว่าเขาต้องการอะไร แล้วก็การออกแบบแอปให้มันใช้ง่ายๆสะดวกสะดวก
อ๋อ user experience
ใช่ค่ะ แล้วก็ต้องกล้าลงทุนด้วย พัฒนาฟีเจอร์ใหม่ ๆ ตลอด มันเลยตอบโจทย์คนใช้ได้ดีกว่าเจ้าอื่น ๆ ในหลาย ๆ มุมอะค่ะ
เข้าใจแล้วครับ คือไม่ได้หยุดแค่ทำแอปออกมา แต่พัฒนาไปเรื่อยๆ ทีนี้ถ้ามองเรื่องโครงสร้างรายได้บ้างล่ะครับ K-Bank นี่เขาไม่ได้พึ่งแค่ดอกเบี้ยอย่างเดียวใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ โครงสร้างรายได้เขาค่อนข้างหลากหลายนะคะ แม้ว่ารายได้ดอกเบี้ยสุทธิจะยังเยอะสุดอยู่ประมาณ 60%
ครับ ก็ยังเป็นหลัก
ใช่ค่ะ แต่ก็มีรายได้จากค่าธรรมเนียม อันนี้ก็สำคัญไม่น้อยเลยประมาณ 25%ได้ ซึ่งมันก็สะท้อนว่าเขามีบริการอื่นๆ เยอะ
พวกค่าธรรมเนียมต่าง
ใช่ค่ะ นอกจากนั้นก็มีรายได้จากธุรกิจในเครืออีก ทั้งบลจกสิกรไทยที่เป็น K Asset
ๆอ๋องกองทุน
ค่ะ แล้วก็บลลกสิกรไทย K Security แล้วก็มีธุรกิจประกันด้วยที่ทำผ่านเมืองไทยประกันชีวิต
โห ครบวงจรเหมือนกันนะครับ
ค่ะ การกระจายแบบเนี้ยมันก็ช่วยลดความเสี่ยง ลดความผันผวนได้ดีกว่าพึ่งดอกเบี้ยอย่างเดียว
อืม จริงด้วยครับ การมีรายได้หลาย ๆ ทางก็น่าจะมั่นคงกว่า แล้วเรื่องฐานลูกค้าล่ะครับ เห็นว่า K-Bank เขาเด่นเรื่องเงินฝากคาซ่า กับลูกค้า SME
ใช่เลยค่ะ อันนี้เป็นจุดแข็งสำคัญ ข้อมูลตอนปี 58 นะคะ แม้ส่วนแบ่งตลาดรวม K-Bank จะอยู่ที่ 4
ครับ อันดับ 4
แต่ว่าจุดที่เด่นมาก ๆ คือ สัดส่วนเงินฝากออมทรัพย์กับกระแสรายวันหรือคาซ่าเนี่ยสูงสุดในระบบเลย
โห คาซ่าสูงสุดเลยเหรอครับ มันดียังไงครับ
ดีมากเลยค่ะ เพราะมันคือต้นทุนทางการเงินที่ต่ำ
อ๋อ ต้นทุนถูก
ใช่ค่ะ ถูกกว่าคู่แข่งเยอะเลย ทำให้แบงก์มีแต้มต่อ อาจจะไปแข่งราคาได้ หรือเอาเงินส่วนต่างไปพัฒนาบริการอื่น ๆ เพิ่มได้อีก
โอ้โห อันนี้ชัดเจนเลยครับ เป็นข้อได้เปรียบจริง ๆ แล้วเรื่องที่เน้นกลุ่ม SME ล่ะครับ ที่ว่าผลตอบแทนสูงแต่ก็เสี่ยงสูงเหมือนกัน KBank เขาจัดการความเสี่ยงตรงนี้ยังไงครับ
ค่ะ การเน้น SME นี่ก็ท้าทายนะคะ แต่ก็ให้ผลตอบแทนดีจริง ๆ KBank ก็ต้องพยายามหาจุดสมดุลนะคะ ระหว่างการสนับสนุนผู้ประกอบการตัวเล็ก ๆ กับการคุมความเสี่ยง
ครับ ต้อง balance
ใช่ค่ะ นอกเหนือจากกระบวนการอนุมัติสินเชื่อที่ค่อนรัดกุมแล้ว เขาก็จะดูพวกอัตราส่วนสินเชื่อต่อเงินฝาก หรือ LD ratio นะคะ
อ๋อ LD ratio
ค่ะ KBank ก็รักษาตัวเลขนี้ไว้ในระดับกลางๆนะคะ ไม่ได้แบบว่าเร่งปล่อยกู้เยอะเกินไปเมื่อเทียบกับเงินฝากที่มี อันนี้ก็สะท้อนว่าเขาค่อนข้างระมัดระวัง
อืม การบริหารความเสี่ยงนี้สำคัญจริง ๆ นะครับ ควบคู่ไปกับการปรับตัวสู่ดิจิทัล ที่เห็นชัด ๆ เลยคือลดสาขาลง แต่ไปเพิ่มศูนย์บริการที่เรียกว่า The Wisdom อันนี้คืออะไรครับ
The Wisdom อ๋อค่ะ อันนี้เป็นศูนย์บริการพิเศษเลยค่ะ ออกแบบมาเพื่อลูกค้ากลุ่มที่มีสินทรัพย์สูงโดยเฉพาะ
ลูกค้ากลุ่มบน
คือคนส่วนใหญ่ก็ทำธุรกรรมผ่าน K Plus ได้แล้ว สะดวกสบาย
ครับ
สาขาจริง ๆ ก็เลยปรับบทบาทไปเน้นให้ทำปรึกษาที่มันลึกขึ้น ซับซ้อนขึ้นสำหรับลูกค้าบางกลุ่มแทน แล้วก็ KBank เนี่ยเขารับนโยบาย e-payment ของรัฐบาลเร็วมากด้วยนะคะ ตั้งแต่แรก ๆ เลย
โอ้โห ปรับตัวเร็วมองไปข้างหน้าตลอดเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้หลายคนก็ให้เครดิตกับคุณบรรทูลล่ำซำหรือคุณปั้นอดีต CEO ที่วางรากฐานเรื่องพวกนี้ไว้เยอะเลย
ใช่ค่ะ คุณบรรทูลนี่มีส่วนสำคัญมาก ๆ เลยนะคะ ในการสร้าง KBank ให้เป็นแบบทุกวันนี้ ทั้งทันสมัยแล้วก็ยึดลูกค้าเป็นหลักมาก ๆ แม้ท่านจะวางมือไปแล้ว แต่เหมือนปรัชญาแนวคิดต่างๆ มันก็ยังอยู่ฝังรากลึกในองค์กร
ครับ สรุปแล้วจากที่เราคุยกันมา KBank ก็คือภาพของการผสมผสานหลายอย่างเลยนะครับ ทั้งโครงสร้างรายได้ที่หลากหลาย มั่นคง
ค่ะ
ฐานลูกค้าที่แกร่งมาก ๆ โดยเฉพาะแคซ่าสูง กับ SME แล้วก็การเป็นผู้นำดิจิทัลด้วย K+
อือฮึ
และที่สำคัญมาก ๆ ก็คือปรัชญาเรื่องความยั่งยืน กับลูกค้าเป็นศูนย์กลาง ที่ดูจะเข้มข้นจริง ๆ
ถูกต้องเลยค่ะ เป็นภาพของสถาบันการเงินที่พยายามจะ balance หลาย ๆ ด้าน ทั้งธุรกิจ สังคม แล้วก็การปรับตัวให้ทันโลก ไม่ได้มองแค่กำไรขาดทุนอย่างเดียว
น่าคิดต่อนะครับว่า ในเมื่อ KBank ยังเดินหน้ากับกลุ่ม SME ที่ก็รู้กันว่ามีทั้งโอกาสและความเสี่ยงสูง และก็การเปลี่ยนแปลงสู่ดิจิทัลที่มันเร็วขึ้นแรงขึ้นเรื่อยๆเนี่ย อะไรจะเป็นความท้าทายสำคัญ หรือโอกาสสำคัญที่สุดที่รออยู่ข้างหน้า
อืม
ในการที่เขาจะรักษาสัญญาเรื่องความยั่งยืน และก็ดูแลลูกค้าคือหัวใจให้ได้จริง ๆ ในโลกการเงินยุคใหม่ ที่ทุกอย่างมันหมุนเร็วเหลือเกิน อันนี้คงเป็นคำถามที่น่าติดตามกันต่อไปนะครับ